มีหลักไวยากรณ์ต่างๆที่สำคัญ เช่น การใช้ verb to do verb to be verb to have modal verb tense linking verb เป็นต้น
มาเรียนกันต่อหน้า88ต่อนะครับ ระบบเสียงยังดีอยู่ก็รีบเรียนเลยนะครับ เผื่อว่าระบบเสียงมันจะเสียซะอีก What did you see in London นะครับ หัวเรื่องคุณเห็นอะไรบ้างนะครับ ในกรุงลอนดอน ภาพอาจจะมัวมัวนิดหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยนะครับนะ เพราะกับผมถ่ายมานะครับ นี่ถ่ายด้วยกล้องตัวเองนะครับนะได้มาแค่นี้นะครับนะอาจจะเบลอๆนิดหน่อย โอเคครับก็บอกว่าให้ listen and read นะครับ ให้อ่านแล้วก็ให้ฟังแล้วก็อ่านนะครับ Where was Robin นะครับว่าโรบินนั้นไปอยู่ที่ไหนนะครับ this morning เมื่อเช้านี้นะครับแอนนานะครับคุยกับโรบินนะครับแอนนาถามว่าแอนนาคุยว่า Hi did you enjoy your sightseeing this morning? Sightseeing คือไปชมวิวนะครับนะ ถามโรบินว่าเมื่อเช้านี้เนี่ย เธอไปชมวิวทิวทัศน์มาเนี่ยสนุกไหมครับไหมคะโรบินก็บอกโอ้ yes สนุกมากเลยเพื่อน I like it ฉันชอบมันอย่างยิ่งเลย It was very interesting มันน่าสนใจเหลือเกินเห็นไหมครับ เมื่อไหร่ที่ขึ้นต้นประธานด้วยคำว่า it นะครับ ที่ไม่ใช่คนนะครับนะคำคุณศัพท์ต้องใช้ ing แอนนาก็เลยว่า Who did you go with? แล้วเธอไปกับใครล่ะโรบินก็เลยบอกว่า I was with Antonio and Michael. Why don't you come? ฉันไปกับแอนโทนิโอและก็ไมเคิลนะครับ แล้วทำไมเธอไม่ไปด้วยล่ะ แอนนาบอกว่า Oh, I have stuff to do แปลว่าฉันมีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำนะครับนะ เลยไม่ได้ไป Anyway อย่างไรก็ตาม What did you see in London? แล้วเธอไปชมอะไรมาบ้างล่ะในกรุงลอนดอน โรบินก็บอกว่า Well, we went to Buckingham Palace to see the changing of the guard. เราไปที่พระราชวังบักกิงแฮมนะครับ ไปดูทหารองครักษ์เขาเปลี่ยนเวรยามแอนนาก็เลยว่า Oh not oh no boring นะครับ โอ้ไม่นะ มันน่าเบื่อนั่นก็หมายความว่าแอนนาอาจจะไปดูบ่อยแล้วจนไม่อยากดูนะครับ เลยอุทานออกมาแบบนั้นโรบินก็เลยบอกว่า No, no, it was cool ไม่นะเพื่อนนะ เพราะฉันไม่เคยดูนะครับ อันนี้คุณครูแปลเสริมเข้าไปนะ มันเจ๋งเหลือเกิน เจ๋งมากๆ I took some great photo ฉันถ่ายภาพมาด้วยล่ะนะครับแอนนาก็เลยว่า Did you go to the Tate Modern? แล้วพวกเธอไปเที่ยวกันที่ Tate Modern หรือเปล่าโรบินก็บอกว่า Yes, we did เราก็ไปนะครับ A bit boring แต่มันน่าเบื่อนิดหน่อยแอนนาก็เลยว่า Oh, I think it's fascinating อันนี้ความเห็นตรงกันข้ามกันอีกแล้วนะครับนะ พอมาที่ Tate Modern นะครับนะโรบินบอกว่าน่าเบื่อนิดหน่อย แต่แอนนาบอกว่าไม่นะ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับนะน่าติดตาติดใจเหลือเกินนะครับนะ fascinated นะครับโรบินก็บอกว่า Anyway The cave was really amazing, great design. เราก็ไปเที่ยวที่ถ้ำแห่งไม่ใช่ The Cave โทษทีครับ The Cafe นี่เห็นไหมถ่ายภาพมาไม่ชัดเลยแปลผิดเลย เราไปเที่ยวที่คาเฟ่คาเฟ่ที่นี่คือร้านอาหารนะครับนะไม่ได้หมายถึงคาเฟ่เหมือนบ้านเมืองเรานะครับนะคำว่าคาเฟ่นี่คือร้านอาหาร ไปเที่ยวที่ร้านอาหารนั้นมัน Amazing เหลือเกินนะครับ แล้วก็ออกแบบมาสวยงามมากนะครับ Great design. Then we did some shopping แล้วเราก็ไปช้อปปิ้งมาบ้างนิดหน่อยแอนนาหรือว่า What did you buy? แล้วเธอไปซื้ออะไรมาบ้างคำว่านิดหน่อยเนี่ยโรบินบอกว่า Antonio bought some jeans นะครับแอนโทนิโอซื้อกางเกงยีนมาสองสามตัว and the t-shirt นะครับ แล้วก็เสื้อยืดนะครับ But Michael didn't buy anything แต่ไมเคิลนั้นประหยัดเหลือเกินนะครับนะหรือขี้เหนียวเหลือเกินก็ว่ากันไปไม่ซื้ออะไรเลย อันนี้คุณครูเสริมเข้าไปให้มันไม่ต้องเครียดนะครับแอนนาเลยว่า What about you? แล้วเธอล่ะโรบินบอกว่า I bought Big Ben ฉันซื้อหอระฆังบิ๊กเบนในกรุงลอนดอนมาด้วย Buckingham Palace ด้วย ซื้อพระราชวังบักกิงแฮมด้วย แล้วก็ซื้อ double decker bus ซื้อรถบัสสองชั้น ที่วิ่งอยู่ในกรุงลอนดอนมาด้วย พอพูดอย่างนี้แอนนาพูดว่าไงครับ แอนนาบอกว่า very funny Robin ตลกไปแล้วเพื่อน ไปซื้อมาได้อย่างไรหอนาฬิกาบิ๊กเบนซื้ออย่างไรพระราชวัง อันนี้อาจจะไปซื้อโมเดลมาก็ได้นะครับนะแต่ว่าเนื้อเรื่องมันจบไปแล้วอ๋อไม่ได้จบมาต่อมีต่อมีต่อโรบินบอกว่า No, really, look ไม่หรอกเพื่อนที่ฉันพูดว่าซื้อหอนาฬิกาบิ๊กเบนเนี่ย I got them for my nephew ฉันซื้อไปฝากหลาน Actually, I didn't have a good day นะครับ แน่นอนเพื่อน วันนี้รู้สึกไม่ใช่เป็นวันที่ดีของฉันเลยนะ I feel depressed. ฉันรู้สึกหดหู่ I had another role with my dad นะครับ ฉันก็มีภาระหน้าที่นะครับ อีกนะครับนะที่จะต้องทำกับคุณพ่อ โรบินก็เลยว่า What happened? เกิดอะไรขึ้นเหรอเพื่อน แอนนาก็เลยว่า Oh, doesn't want me to go out. He doesn't want me to go out. คุณพ่อนะครับนะไม่อยากให้หนูออกไปเที่ยวข้างนอก To see my friend ไม่อยากให้ไปพบเพื่อน To go to the LAC ไม่อยากให้ไปที่สถาบัน LAC คือ London Art Center นะครับโรบินก็เลยว่า You're kidding. Why not? โรบินบอกว่าเธอพูดเล่นหรือเปล่าเนี่ยทำไมเหรอทำไมพ่อถึงไม่ให้ไปแอนนาว่า It's a long story. มันมีเรื่องยาวนะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง3วัน3คืนยังไม่จบประมาณนั้นนะครับผม มาดูนะครับผมก็บอก complete the correct names ให้ใส่ชื่อที่ถูกต้องลงไปนะครับผม ให้ใส่ชื่อที่ถูกต้องลงไป แอนนาหรือโรบินหรือแอนโทนิโอหรือว่าไมเคิลนะครับผม มาดูในเรื่องการนะครับ went sightseeing นะครับ ไปชมวิวทิวทัศน์มาใครไปชมครับ คุณครูก็ ไม่ลบนะครับนะเขียน ตามที่ได้ภาพมาก็เอามาอย่างนี้เลยนะครับนะ ก็ให้นักเรียนดูฟังไปด้วยนะครับ โรบินนะครับแอนโทนิโอแล้วก็ไมเคิลนะครับนะไปชมวิวทิวทัศน์นะครับ sightseeing ส่วนแอนนานั้นนะครับผม didn't go sightseeing แอนนาไม่ได้ไปชมวิวกับเขานะครับนะ ส่วนโรบินแอนโทนิโอแล้วก็ไมเคิลนั้นก็ไปเที่ยวชมพระราชวังบักกิงแฮมนะครับ แอนนานั้นนะครับไม่ได้ไปดูทหารเปลี่ยนเวรยามนะครับ หรือทหารองครักษ์เปลี่ยนเวรยาม แอนโทนิโอนะครับผมได้ซื้อกางเกงยีนนะครับนะซื้อเสื้อผ้ามานิดหน่อย ส่วนโรบินนะครับผมได้ซื้อของที่ระลึกมาบ้างนิดหน่อย แล้วก็มีใครนะครับเมื่อกี้ที่บอกไม่ซื้ออะไรเลย ไมเคิลหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิด โอเคครับผมเป็นว่าจบหน้า 88 ไปต่อครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ